อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงระบาดที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม ข่าวแรกครับผมก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกม Manor Lords นะครับซึ่งมีประเด็นว่าทีมพัฒนาเนี่ยไม่ควรโดนบังคับจนทำงานหนักให้จิตใจหรือร่างกายพังนะครับสำหรับเกม Manor Lords นะครับเป็นเกมแนวสร้างบริหารบ้านเมืองในยุคกลางนะครับที่เปิดตัวได้ดีมากๆในช่วงแรกๆของเกมนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางเกมนี้ได้ถูกวิจารณ์จากราฟาเอล ฟานเรรอฟนะครับหรือผู้สร้างเกม The Long Dark ครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับหลุมพรางของเกม Early Access นะครับเพราะไม่ค่อยมีการปล่อยอัปเดตคอนเทนต์ทำให้ทางตัวแทนจำหน่ายออกมาปกป้องนักพัฒนาและเกมดังกล่าวแล้วนะฮะซึ่งล่าสุดนะครับคุณทิมเบนเดอร์ครับหัวหน้าตัวแทนจำหน่าย Hooded Horse ได้เขียนโพสต์ยาวนะครับมีเนื้อหาปกป้องเกม Manor Lords และโต้คำวิจารณ์ของเรียรอบนะครับว่าเกม Manor Lords เนี่ยขายได้กว่า สองแสนห้าหมื่น ชุดในเดือนที่ผ่านมานะครับหลังจากเกมเกมขายได้ประมาณสองล้านชุดในสามสัปดาห์แรก และก็มีคะแนนเชิงบวกใน Steam ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้เล่นต่างมีความสุขทีมพัฒนาก็มีความสุขและเราในฐานะผู้จัดจำหน่ายก็รู้สึกตื่นเต้นกับเกมนี้แต่ล่าสุด Manor Lords ก็โดนวิจารณ์ว่าเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับหลุมพรางของเกม Early Access เนื่องจากเกมนี้เกมวางขายมานานแล้วแต่ว่ามี patch เล็กๆแค่สาม patch เท่านั้นทำให้เกมนี้เนี่ยมียอดคนเล่นลดลงตั้งแต่เปิดตัวซึ่งมันแน่นอนว่าเกมเปิดมาสักพักยังไงยอดคนเล่นก็ต้องไม่ได้พีคเหมือนตอนแรกๆอยู่แล้วนะฮะก็คือบางคนอาจหลังจากเพลิดเพลินกับการซื้อเกมเล่นคนเดียวที่มันดีๆแล้วก็อาจตัดสินใจเล่นเกมอื่นตามไปด้วยนะครับซึ่งคุณทิมเบนเดอร์ก็กล่าวเพิ่มเติมว่าก่อนที่ Manor Lords จะเปิด Early Access เนี่ยเขาให้แนะนำให้ Greg Stisen ครับคนที่คิดไอเดียเกมนี้นะฮะกับทีมพัฒนา Slavic Magic ได้มุ่งเน้นพัฒนาเกมโดยรักษาวิสัยทัศน์ของตัวเองต่อไปและไม่ควรรับความคิดเห็นหรือคำวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์พร้อมบอกว่านักพัฒนาไม่ควรถูกบังคับให้ทำงานหนักจนเสียสุขภาพจิตและร่างกายพังนะครับเพื่อเร่งพัฒนาคอนเทนต์ตามความต้องการของผู้เล่นนะฮะถ้าหากอยากให้อุตสาหกรรมเกมยั่งยืนต่อไปเราควรต้องถอยห่างจากความคิดแบบนี้การประสบความสำเร็จไม่ควรสร้างความคาดหวังในการเติบโตที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามมาไม่ใช่ทุกเกมควรเป็น live service ที่ปังหรือเจ๊งและการเปิดตัวเกมไม่ควรให้พัฒนาต้องวิ่งลู่วิ่งตลอดเวลาจนเสียสุขภาพจิตหรือร่างกายของพวกเขาพังทลายนะครับซึ่งคุณทิมเบนเดอร์ได้กล่าวไว้นะครับที่ยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับเพราะว่าการทำเกมแบบ crunch เนี่ยเริ่มเห็นกันบ่อยในช่วงหลังๆนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปในในอุตสาหกรรมเกมนะครับก็รอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับข่าวต่อไปก็เป็นข่าวสั้นๆครับแต่ยอมรับว่าเป็นข่าวที่น่าเศร้าสำหรับเกม Capcom ที่เป็น Live Service นะฮะก็คือ Capcom ประกาศว่า Exoprimal จะไม่มีอัปเดตต่อไปอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ครับทาง Capcom ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าเกม Exoprimal ครับเกม Co-op รวมตี้ยิงไดโนเสาร์กับเพื่อนๆนะฮะจะไม่มีอัปเดตซีซั่นใหม่แล้วนะครับหลังจากเปิดบริการได้มาเกือบเกือบปีแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะฮะโดยในซีซั่นสี่ครับในปัจจุบันนี้จะถือเป็นซีซั่นสุดท้ายของเกมแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปครับผมตัวเกมก็จะจะหมุนเวียนคอนเทนต์ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงสี่ไปเรื่อยๆในทุกเดือนเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยมีโอกาสได้เก็บ skin เก่าๆและไอเทมอื่นๆให้ครบนะฮะซึ่งมันน่าเศร้ามากครับที่เกมไม่มีคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะมาเป็นซีซั่นอีกแล้วนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้เนี่ยคนเล่นปัจจุบันใน Steam เหลือเพียงแค่หลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเองครับน้อยมากๆครับผมทั้งนี้ทาง Capcom นะครับก็ยังยืนยันว่าจะเปิดให้บริการทุกระบบต่อไปตามปกติ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะปิดเซิร์ฟตอนไหนเหมือนกันนะครับ Exoprimal ครับวางขายทั้งใน พี เอส ห้า พี เอส สี่ Xbox Series Xbox One และก็ พี ซี ครับผม และก็เล่นได้ผ่าน Game Pass ด้วยนะครับ ใครสนใจก็อ่ะลองไปหามาเล่นกันได้ครับผมข่าวต่อไปครับ อันนี้ก็พูดถึงเกี่ยวกับ Splinter Cell นะครับ ที่ทางทีมพัฒนาบอกว่าเขาเอาแรงบันดาลใจมาจาก Metal Gear Solid ในการทำ Splinter Cell ภาคต่างๆนะครับ ทาง Ubisoft ได้เปิดเผยว่า Splinter Cell เนี่ยได้ได้หยิบยืมแนวคิดมาจาก gameplay ของ Metal Gear Solid นะครับ ซึ่งเป็น Action Espionage นะครับ หรือเกมแนวลอบเร้นจารกรรมนะฮะ ซึ่งเป็น Metal Gear Solid นะครับ สมัยปี หนึ่งเก้าเก้าแปด บนเครื่อง Play หนึ่งนะครับ ที่เป็นเกม Action Adventure เนี่ย ยอมรับว่านี่คือเกมที่เจ๋งมากๆสำหรับเกมในยุคนั้น และเป็นการเปิดตัวเกมเป็นเกม stealth ที่หลายคนชื่นชอบนะฮะ ทั้งเนื้อเรื่องระบบเกมนะฮะ และก็ส่วนอื่นๆของเกมอีกมากมาย ซึ่งตัว Metal Gear เนี่ยก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสงครามในช่วงสงครามเย็นเรื่องของชีวิตมนุษย์พวกนี้นะครับ แล้วก็การเล่าเรื่องในเกมเนี่ยถือว่ากินใจกินใจผู้เล่นมากๆ และก็อยู่เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันรวมไปถึงในนิตยสาร Retro Gamer ฉบับที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก็มีการกล่าวไปว่า director ของ Splinter Cell นะฮะคุณฟรานซิสคูลอนครับ ก็ได้บอกว่า Solid Snake เนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบให้กับแซมฟิชเชอร์นะครับในการสร้างตัวเอกในเกม Splinter Cell ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทั้ง Metal Gear Solid และก็ทั้ง Splinter Cell ตีคู่กันมาในฐานะเกมแนวลอบเร้นได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโคนามิกำลังทำเกมใหม่ก็คือ Metal Gear Solid สาม Remake ส่วน Ubisoft เนี่ยก็ยังเงียบหายเกี่ยวกับเกม Splinter Cell ภาคใหม่ หลังจาก Splinter Cell Blacklist ที่วางขายเมื่อ สิบ กว่าปีก่อนนะครับ วางขายไปภาคใหม่ก็ยังไม่ออกมาครับผม ผมว่าทุกคนก็ยังรอ Splinter Cell ภาคใหม่กันอยู่นะครับ ถ้ามีข่าวข่าวยังไงก็เดี๋ยวจะมาแจ้งทราบในอนาคตนะครับ และก็ข่าวสุดท้ายครับผมอันนี้ก็ น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเกมมันดีเพราะมีการเปลี่ยนแนวทางก็คือ ซี ดี Projekt Red ครับ บอกว่า Phantom Liberty ของ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด มีคุณภาพดีในวันเปิดตัว เพราะทีมงานเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานนะฮะ ทางคุณพาเวลซัสโกครับ ตำแหน่งนักออกแบบ Quest เกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ให้สัมภาษณ์กับทาง The Gamer นะครับในงาน Gamescom ทางละตินอเมริกานะครับว่าสาเหตุที่เนื้อหาใน ดี แอล ซี Phantom Liberty เนี่ยมีการขัดเกลามาดี รันเกมแทบไม่มีปัญหา เพราะทีมงานได้เปลี่ยนรูปแบบในการทำงานใหม่ครับ หลังจากเกมหลักเนี่ยเปิดตัวแล้วกระแสตอบรับว่าแย่จากผู้เล่นหลายคน เพราะมีปัญหาต่างๆขึ้นมากมายครับผม และบอกว่าหากเกมหลักไม่เจอกระแสด้านลบ ดี แอล ซี อาจจะไม่ได้ดีเหมือนอย่างตอนนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งอย่างที่พวกเราทราบกันดีนะครับ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ มีกระแสตอบรับที่ย่ำแย่มากจากคนเล่นในช่วงที่เกมเปิดตัว เนื่องจากมีปัญหาด้าน performance และก็บั๊กมากมายนะครับ รวมถึงคุณภาพโดยรวมของเกมก็ไม่สมกับที่โปรโมทไว้ในตอนก่อนเกมวางขายทำให้เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่น่าผิดหวังช่วงปี สองพันยี่สิบ แต่แต่แล้วช่วงเวลาหนึ่งครับผม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ก็มีกระแสกลับมาดีมากนะครับ หลังจากมีการปรับปรุง gameplay แบบยกใหญ่ และก็ปล่อยอัปเดต ดี แอล ซี Phantom Liberty นะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ย Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด กลายเป็นเกม comeback ที่ควรมาหามาลองเล่นสักครั้งนะครับ แม้กระทั่งตัวซีรีส์ทาง Netflix เองอย่าง Edge Runner ก็ดีไม่แพ้ในเกมเลยนะครับ ก็ไปหาดูกันได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ซี ดี Projekt Red ครับกำลังพัฒนาโปรเจกต์ Orion ครับ ซึ่งเป็นเกม Cyberpunk ภาคใหม่ ร่วมกับโปรเจกต์ Polaris ที่เป็นเกม The Witcher ภาคใหม่ ที่อาจจะเปิดตัวในอนาคตนะครับ ถ้ามีข่าวข่าวยังไง PotaePUF ก็จะมาแจ้งข่าวให้ทราบในอนาคตนะครับ ฝากกันไปด้วยครับ อันทั้งหมดนี้ก็คือสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมาครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันได้ครับผม ห้าสิบ บาทต่อเดือนพร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ